นี่ครับยามเย็น ของ ท่าเรือสินค้าสมัยก่อน นี่งานอดิเรกของคนกันตัง ตกปูตกปลา ตัวนะครับปลาที่ได้ก็คือเป็นปลาอย่างนี้ปลา
ปลาก็เรียกแถวนี้เรียกปลาน้ำ
ปลาน้ำก็เรียกปลาน้ำครับ แต่บางครั้งก็ได้ ปลาเก๋า
เจ้าหน้าที่รถไฟกันตังมานั่งอยู่ด้วย
เจ้าหน้าที่รถไฟกันตังมานั่งดูด้วยหลังจากเลิกงานแล้ว
อันนี้พรร167 168ของสถานีรถไฟกันตังกัน
ครับ
เลื่อนไปแล้วมาเยี่ยมน้องที่ว่ามาจากทุ่งสงแล้วก็มาเยี่ยมน้อง กันตัง
ครับนะพอได้
ขับรถมา
นะ
แล้วก็มาเยี่ยมน้อง
เนอะครับเขาขับรถมาจากทุ่งสงนะครับ มาเยี่ยมเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่เคยทำงานสถานีรถไฟกันตัง สถานีรถไฟกันตังของเรา
เป็นจะตอนนี้กำลังปรับปรุงไหมเปลี่ยนนายกไหม
นี่คนที่จะให้ข้อมูลดีก็คือเจ้าหน้าที่รถไฟ ที่เคยทำงานอยู่
ไม่ใช่เคยตอนนี้ยังทำอยู่เลย
ตอนนี้ยังทำเลยเติ้นช่วยบอกที่ สถานีรถไฟบ้านเราดังเดิมมันเกิดมาผือ ช่วยอธิบาย
2456
2456สถานีรถไฟบ้านเราเกิดมาเมื่อพ.ศ. 2456
บวกลบคูณหารตอนนี้ก็ประมาณ112 ปี
บวกลบคูณหารก็ ประมาณ112 ปีต้นทางปลายทางถึงไหนครับ
จากถ้าว่าลงมาจากสมัยก่อนคือหัวลำโพงถึงกันตัง
สมัยก่อนหัวลำโพงถึงกันตัง
แต่ตอนนี้
ณปัจจุบัน
มาปีวัดคือว่าบางซื่อถึงกันตัง
ตอนนี้
ถึงปีวัดคือบางซื่อ
ครับตอนนี้ถ้าเป็นสมัยนี้ก็กรุงเทพอภิวัตร
อภิวัตร
หรือสถานีเขาคือสถานีบางซื่อ
ครับ
รถไฟจะมี วันละหนึ่งขบวนถูกต้องไหมครับ
ขบวนของกันตังคือเป็นรถเร็วเป็น 167 99 168 ขาออก
ครับ
รถด่วนของตรังคือวัน83ขาออกคือ84
ครับ
รถด่วนจะ จอดตานีตรัง
ครับคือ
เวลาบอกไม่ได้เพราะรถไฟ มันก็คือผิดพลาด
ตอนนี้ มันเริ่มที่จะเปลี่ยนแปลงแล้วเพราะว่าเมื่อก่อนคือรถไฟกันตังจะออกตอนเที่ยงแต่ณปัจจุบันนี้เนื่องจากว่า
บ่าย 2 โมง 15
ตอนนี้เนื่องจากว่าการเดินทางมันเริ่มที่จะสะดวกทางรถไฟมันเริ่มที่จะสะดวกเป็นทางขู่ขึ้นมามากเลย
ไม่มีอุบัติเหตุเลยค่ะโอเค
ครับมันจะได้เดินทางเร็วขึ้นใช้เวลาประมาณเท่าไหร่ครับ
ก็ออกจาก กันตัง กันตังนะ
ครับ
ออกจากกันตังนะเป็นรถเร็ว168
ครับ
บ่าย 2:15
บ่ายสองที่มา
ถึงกรุงเทพอภิวัฒน์ ตี 5หัวรุ่ง
ครับตี 5หัวรุ่งอีกหนึ่งขบวนที่ออกจากตังแล้วครับ
ออกจากตัง 5 โมงเย็น
5 โมงเย็น
5 โมงเย็นถึงกรุงเทพอภิวัฒน์ก็ประมาณ 7 โมงเช้า
รถสายนั้นเขาเรียกรถ
รถด่วน
รถด่วนนะครับรถด่วนนะครับเอาครับขอบคุณหมานะครับขอบคุณหมาครับ ครับ นี่คือเรือทักที่ใช้สำหรับลากเรือสินค้าที่อยู่ในกลางทะเลนะครับเพราะว่าคือกันตังมันจะเป็นปากน้ำที่ยาว มันใช้เวลาในการเดินทางประมาณ ชั่วโมงครึ่ง จะลากเรือโป๊ะเขาเรียกเรือโป๊ะนะเรือโป๊ะเข้ามา เนี่ยดูกิจวัตรยามเย็นของคนบ้านเราคนกันตัง คือสนุกสนานในการ ตกปูตกปลาสนุกไปเรื่อยๆมี ความสุข ทุกวัน มีเรือทักมากมายเลยครับเพราะว่า ยังมีการค้าทางทะเลอยู่ณปัจจุบันนี้มีการขนส่งถ่านหินณปัจจุบันนี้ยังมีการส่งถ่านหินยังมีตู้สินค้า ที่ส่งออกไปแต่ ตอนนี้เรือตู้สินค้าได้ย้ายออกไปที่ ท่าเรือกันตัง ซึ่งอยู่ไกลกับ ปากน้ำมากกว่า สวยงามไหมครับ น้ำใจของคนกันตังสวยงามเสมอนะครับ นี่คือถิ่นที่อยู่ที่อาศัย ที่ได้ลำเลียนมาก็คือที่กันตัง ถิ่นที่เกิดกายอีกถิ่นหนึ่ง แต่ก็รักเสมอกับ กันตัง เพราะเป็นที่รับที่นอนที่ให้ฟาร์มลูพอกปูนขึ้นมา สิ่งที่ตกได้มีทั้งกุ้งทั้งปลาเป็นกุ้งแม่น้ำเขาเรียกกุ้งแม่น้ำ เหยื่อที่ใช้ตกก็มีหลายประเภท มีทั้งเหยื่อกุ้ง เหยื่อปลา ตกอะไรครับตอนนี้ตกกุ้งใช่ไหมครับ ครับนี่คือ เบ็ดตกกุ้งจะเป็นพันนี้ข้อถั่วทีครับ เบ็ดตกกุ้งจะเป็นพันนี้นะครับ การหย่อนลงไปก็หย่อนลงไปเนี่ยหลองน้ำพันเนี่ย รู้สึกว่าการตกกุ้งนี้คนต้องใจเย็นนะ คนต้องใจเย็นมากอะถึงจะ ได้มัน เอาครับไว้โอกาสหน้ารับชมคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ